หลวงพ่อทองศุขเนี่ยท่านเคยพูดกับลูกศิษย์ด้วยว่าแค่ออกจากบ้านแล้วนึกถึงชื่อข้าไม่ตายโหงแล้วนักเลงสมัยโบราณนี่บอกว่าทะเลาะกันในงานวัดเอาง้าวฟันแขนกันเนี่ยแต่ไม่เข้าในตำรวจท่านหนึ่งไม่เอ่ยนามแล้วกันเขาก็สงสัยว่าทำไมท่านผู้การอยากได้ตะกรุดดอกนี้ ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธา ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ครั่งเนี่ยเป็นแมลงชนิดหนึ่ง มันก็ทำหน้าที่ของมันคือมันก็ไปเจาะตามต้นไม้ไม้เนื้อแข็งเนี่ยแล้วก็ดูดเอาน้ำเลี้ยงต้นไม้ไปแล้วก็มันก็จะขี้ออกมาเป็นยางๆเพื่อมาคุมตัวมันไว้ปกป้องเป็นเหมือนเป็นรังมันเนี่ยสมมติเรามีกิ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ขี้มาเป็นพอกๆเป็นก้อนๆไว้คำว่าครั่งเนี่ย มันสะกดรอเรือนะคนหลายคนก็จะคิดว่าเป็นคลั่งเหมือนครับคลั่งไคล้จริงๆแล้วมันคือครั่งครั่งเนี่ยเรียกว่า มันเป็นแมลงเศรษฐกิจเลยเพราะว่า พอมันมีไอ้ขี้ครั่งขึ้นมาเยอะๆเนี่ย คนก็จะไปเก็บขี้ครั่งนี้มาแล้วก็เอามาใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งดูตามประวัติของการที่คนรู้จักครั่งมาเนี่ย ได้มีการใช้งานมาไม่ต่ำกว่า 4,000 ปีแล้ว ซึ่งในทั่วโลกนี่จะมีการใช้ครั่งนี้อยู่แล้วก็ครั่งเนี่ยที่เราเห็นแรกๆสุดเลยก็คือว่า เขาไปเผาให้มันหยดลงไป บนกระดาษเนี่ยแล้วก็ประทับตาประทับครั่ง หรือว่าเวลาแบบไปรษณีย์เวลาผูกไปรษณีย์เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาครั่งหยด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 แล้วก็ประทับตาของ ตัวฮ่องเต้ของใครก็แล้วแต่เนี่ยปั๊มลงไปปึ้งให้รู้ว่า อันนี้ถ้าเกิดมีการแกะก็ต้องแตกแล้วถ้าครั่งแตกก็รู้ว่ามีการแกะทำลายห่อนี้ก่อนที่จะส่งถึงมือเจ้าของแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นน้ำเลี้ยงมาจากต้นไม้แล้วมันก็ผ่านตัวแมลงมาเนี่ย มันก็มีคุณสมบัติในการเป็นยาด้วย เขาว่ารักษาพวกโรคลมโรคความดันโรคอะไรต่างๆเนี่ยหลายอย่างนั้นครั่งนี้ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะแล้วก็ไทยแล้วก็เป็นที่ที่มีการผลิตครั่งได้เยอะเพราะตอนหลังนี้เขา เลี้ยงครั่งเป็นอุตสาหกรรมเลยแล้วก็เอาครั่งที่ว่านี่แหละมาหลอมแล้วก็มาใช้งานอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือว่าเขาเอาไว้ใช้ในการเคลือบผิววัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นโลหะจะเป็นไม้เนี่ย ถ้าเรารู้จักดีก็เรียกกันว่าแชลกคือมาหลอมละลายแล้วก็ทาบนผิวไม้เวลามันแห้งก็จะมีความแข็งเรียบเหมือนกระจกเงางามสวยงามซึ่งก็จะเป็นการรักษาจากความชื้นความอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของครั่งก็คือการปกป้องรักษา แล้วก็ด้วยความที่ครั่งนี้เนี่ย มันเป็นตัวยาอยู่ในตัวมันด้วย ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณสมบัติวิเศษ ก็คือมันปกปักรักษาและมันก็ทำการรักษาคนจากโรคภัยไข้เจ็บด้วย นั้นเกจิสมัยโบราณก็เลยได้ เอาครั่งเนี่ยมาใช้ในการทำเครื่องรางของขลัง ซึ่งทางเหนือเนี่ยจะเห็นเยอะหน่อยว่าเขาจะเอาครั่งเนี่ยมาใช้ในการทำวัวธนูเนี่ยสายถ้ามาจากทางเหนือเนี่ยก็มักจะใช้ครั่งเป็นตัวประสานตัวสร้างขึ้นมาทีนี้ถ้าเราพูดถึงครั่งที่มีชื่อเสียงที่สุดรู้จักกันเยอะที่สุดก็ต้องบอกว่าพูดถึงหลวงพ่อทองศุขวัดโตนดหลวงซึ่งเราต้องเล่าท้าประวัติว่าท่านก็เป็นพูดกันแบบบ้านๆคือเป็นโจรกลับใจ คือสมัยเด็กๆนี่หลวงพ่อทองศุขเนี่ยเกเรนิดนึงนะไปไหนที่นู่นที่นี่มีเรื่องปัญหาทะเลาะชกต่อย แล้วก็ไปอยู่กับพวกบรรดาคนที่เป็นพวกโจร ผู้ร้ายตอนวัยหนุ่มก็ต้องหนีตำรวจตลอดเพราะว่าทางการคอยตามจับท่านก็ต้องหลบหนีไปบางทีไปซ่อนอยู่ในป่า 3-4 วันไม่ได้กินอะไรก็มีท่านก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมชีวิตคนเรามันต้องลำบากอย่างนี้ เพราะท่านเลือกทางเดินมาทางเนี้ย มันเป็นทางที่ไม่ดีอ่ะท่านเหมือนกับเกิดปัญญาขึ้นมาท่านก็เลยกลับเข้ามาแล้วก็มาขอบวชพระท่านก็บวชให้พอบวชเสร็จท่านก็เลยปฏิบัติธรรมมาเปลี่ยนจากที่เคยเป็นผู้ร้ายเนี่ยกลับมาเป็นพระที่มีการปฏิบัติดีมากประมาณสักวัยสัก30กว่าท่านก็ออกธุดงค์ไปในป่าสมัยก่อนมันก็จะแบบกันดารหน่อยท่านก็ไปเรียนรู้แล้วด้วยความที่ชอบเรื่องบู๊บู๊อยู่แล้วด้วยท่านก็จะ ฝักใฝ่ที่จะเรียนรู้เรื่องไสยเวทด้านที่มันจะเป็นเรื่องของคงกระพันวิชาหนังเหนียว เมตตามหานิยมต่างๆเหล่านี้ท่านก็จะสะสมไว้เยอะหลายเหตุการณ์ที่ท่านไปธุดงค์แล้วเจออันตรายแต่ท่านก็ไม่เกิดอันตรายขึ้นกับท่านท่านหลุดเข้าไปใน แวดวงของพวกกะเหรี่ยงอยู่ทางแถวชายแดนทางด้านเมืองกาญแล้วตอนกลางคืนนะกะเหรี่ยงมันออกมาล่าสัตว์มันก็เอาหน้าไม้ยิงอ่ะยิงมาที่กลดเนี่ยแต่ว่าปรากฏว่าลูกธนูลูกหน้าไม้เนี่ย มันตกอยู่รอบๆกลดหมดเลยไม่มีอะไรผ่านเข้ามาเลยเราเชื่อว่าท่านธุดงค์ไปที่ต่างๆท่านก็ไปเรียนวิชาเพิ่มมาซึ่งท่านเป็นพระหมอด้วยท่านเก่งขนาดที่ว่าสมัยก่อนมีคนเป็นโรคร้ายเยอะแล้วก็ ต้องใช้ ยาสมุนไพรรักษาเขาก็เอาใบมะกาเนี่ยมาทำเข้าเครื่องยานี่ใบมะกามันใช้จำนวนเยอะมากแล้วใบมะกาทุกใบที่มาเนี่ยจะต้องลงยันพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะเนี่ย ซึ่งใบมะกาเป็นร้อยๆใบเลยอ่ะพระเณรก็มาช่วยกันลงเขียนยันให้ทีละใบทีละใบท่านก็บอกโอ้ยทางนี้ก่อนจะเสร็จก็นานนะมานี่เดี๋ยวข้าลงให้ซ้อนใบมะกามาทีเป็นสิบสิบใบเลยแล้วท่านลงข้างบนทีเดียวเนี่ยมันทะลุลงไปครบทุกใบเลยเรียกว่าอภิญญาสูงมากอ่ะต้องบอกว่าท่านมีของดังๆหลายอย่างท่านก็จะมีการสักยันต์ที่ราวนมท่านจะสักตัวที่เป็นเรียกว่ายันเฉลียวเพชรหน้าปัดตลอดซึ่งยันนี้เขาบอกว่าเหนียวมากอาคมท่านดีมากใครที่สักตรงนี้ด้วยเฉลียวเพชรหน้าปัดตลอดนี้รู้เลยว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทองศุข แล้วก็ท่านจะมีการใช้ขมิ้นลงกระหม่อมให้คนเนี่ยเขาว่าคนเนี่ยเผาไปแล้วเนี่ยในกะโหลกยังมีรอยยันนี้ติดอยู่เลยและกะโหลกนั้นจะไม่ไหม้ไฟแต่การที่นำครั่งมาใช้เนี่ยผู้รู้ก็สันนิษฐานว่าด้วยความที่ไปในป่า เยอะๆเนี่ยก็อาจจะไปเจอวิชาที่เขาใช้ครั่งในการที่มารักษาคนก็เลยถูกได้นำมาใช้และของท่านเนี่ยจะต้องเลือกครั่งที่เป็นครั่งอาถรรพ์ ก็คือครั่งที่อยู่บนต้นพุทราตายพราย ที่กิ่งมันชี้ไปทางทิศตะวันออกซึ่งก็จะเป็นครั่งที่พิเศษนิดหนึ่งก็เอาครั่งนี้มาแล้วท่านก็จะมาทำการเข้าพิธีท่านเป็นคนที่ เอาครั่งนี้มาพอกตะกรุดของท่านจะเป็นทองแดงเป็นทองฝาบาททองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ม้วนเสร็จแล้วเนี่ยปกติเราจะเห็นว่าเขาจะถักเชือกกันแล้วก็ทารักเอาไว้เพื่อเป็นการรักษาสภาพของตะกรุด แต่ว่าหลวงพ่อทองศุขเนี่ยท่านจะเพิ่มดีกรีเข้าไปอีกนิดนึงก็คือว่าท่านจะใช้ครั่งที่ท่านได้นำมาเสกเป่าแล้ว แล้วก็พอกไปบนตะกรุดของท่านเนี่ยเพื่อจะรักษาตัวตะกรุดนี้ไว้และมีเนื้อครั่งนี้ซึ่งเป็นครั่งวิเศษเนี่ยอยู่ด้านนอกด้วยก็เป็นการแบบคูณ2เข้าไปคือครั่งนี่มันก็เป็นเหมือนกับเอามาห่อหุ้มไว้เฉยๆไปนานๆเนี่ยความชื้นมันออกไปหมดมันก็แห้งแห้งก็จะแตกบางทีมันก็อาจจะกระเทาะออกมาอาจจะหลุดออกมาได้หลุดมาแล้วตะกรุดยังดีมันก็ยังดีเหมือนเดิมตัวครั่งบางคนเขาเอาไปพกเขาก็ถือว่ามันยังมีพุทธคุณอยู่เพราะมันมาจากของที่เสกมาแล้วบางคนก็หากาวมาแปะเข้าไปคืนก็ได้บางคนเขาก็เอาแยกครั่งไปเลี่ยมเป็นเล็กๆเอาไปห้อยก็มี ก็อยู่ที่ว่าใครจะนำไปใช้ไงเพราะถือว่าพุทธคุณยังอยู่ในครบถ้วนหมดไม่ได้แตกหักไปไหนเนื้อครั่งที่เหลือบางส่วนหรือว่าที่มีทำมาเนี่ย ท่านก็จะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆนะก็เห็นว่าก้อนเล็กๆแบบนี้ เหมือนลูกอมเนี่ย แล้วก็แจกไปด้วยนะก็เป็นของวัดโตนดหลวงที่เป็นเรียกว่าโด่งดังที่สุดก็ถ้าตัวตะกรุดเองก็ ดอกขึ้นไปหลายๆหมื่นเป็นแสนแล้วนะตัวลูกอมก็จะอยู่ในหลักหมื่น ด้วยความที่มันมีจำนวนน้อยมากคนที่จะมีเนี่ยมีแล้วจะหวงแหนความหมุนเวียนในตลาดเนี่ยน้อยพุทธคุณของครั่งตะกรุดพ่อครั่งหรือตัวครั่งเองเนี่ยก็เหมือนกันก็คือเรื่องของคงกระพันแคล้วคลาดเมตตามหานิยมพวกนี้ก็เรียกว่าครบเครื่องแต่ว่าหลวงพ่อทองศุขเนี่ยท่านเคยพูดกับลูกศิษย์ด้วยว่า แค่ออกจากบ้านแล้ว นึกถึงชื่อข้าไม่ตายโหงแล้วก็คือเรียกว่าปกป้องคุ้มครองแน่นอนเพราะท่านมาสายนี้โดยตรงนะเรื่องเหนียวคงกระพันนี่ไม่ต้องสงสัยเลยนักเลงสมัยโบราณนี่บอกว่าทะเลาะกันในงานวัด เอาง้าวฟันแขนกันเนี่ยแต่ไม่เข้า เพราะคนคนนั้นก็มี ครั่งของหลวงพ่อทองศุขเนี่ยมาในยุคหลังๆเนี่ยมีนายตำรวจท่านหนึ่งไม่เอ่ยนามแล้วกันเมื่อก่อนท่านดูแลเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดท่านเองเนี่ยมาหาคนที่เป็นเซียนพระแล้วบอกว่าอยากให้ช่วยหาตะกรุดหลวงพ่อทองศุขวัดโตนดหลวงให้หน่อย เขาก็สงสัยว่าทำไมท่านผู้การอยากได้ตะกรุดดอกวัดนี้บอกว่าเนี่ยไปจับโจรยาเสพติดกันมากับลูกน้องไปล้อมจับตัวมันได้แล้วก็ มันสู้เอาปืนตำรวจทุกกระบอกยิงมันเนี่ย ยิงไม่ออกสักกระบอกเลยต้องวิ่งไล่ตามจับตัวมันจนสุดท้ายไปล้อมจับตัวได้มาถึงค้นตัวมันเจอมันมีตะกรุดวัดโตนดหลวงอยู่ตะกรุดวัดเนี่ยต้องสุดยอดมากนี่คือตัวของนายตำรวจท่านเล่าเองอ่ะท่านก็มาใฝ่หาอยากจะได้ตะกรุดนี้ไปครอบครองมากว่าชีวิตตำรวจคงอาจจะอันตรายกับการเสี่ยงลูกปืนเหมือนกันก็เลยจะเป็นที่โจษจันในคนแวดวงแถวนั้นมากเพราะว่าวัดโตนดหลวงอยู่ในเพชรบุรี ซึ่งเพชรบุรีก็ต้องรู้ว่าเป็นดินแดนที่คนค่อนข้างดุพอสมควรใครที่อยู่แถวนั้นก็จะรู้จักกันดีว่าถ้าได้ครั่งวัดโตนดหลวงไปครอบครองเนี่ย ก็ทำให้ชีวิตเนี่ยปลอดภัย ถึงได้ไปติดอยู่ใน1ใน9เครื่องรางสุดยอดเครื่องรางของเมืองไทย นะที่เขากล่าวขวัญกันถึงว่าครั่งเหลือไร้วัดโตนดหลวงนั่นแหละ นะโมพุทธายะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู อะคือตัวกูอุคือคนทั้งหลาย อาจจะทำอะไรตัวกูได้อุมนุษย์ศรัทธาด้วยนะโมพุทธายะต่อตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดอรหังพุทโธพุทธสังมิอิสวาสุ นะมะพุทโธนะโมพุทธังนะกันตังอรหังพุทโธ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเครื่องรางของขลังที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับแล้วก็ใช้กันมาดีทุกวันนี้ถ้าท่านใดที่ชมแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็แชร์ไปเยอะๆจะได้เห็นกันเยอะๆแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยติดตามกันนะครับขอบคุณมากทุกท่านนะครับ